กันยามเย็นพี่น้องเอ้ย วันนี้ก็ <coughs> วันที่สิบสามเนาะ สิบสามมิถุนายนพี่น้อง เป็นยังไงเนาะหลายพื้นที่พี่น้องเป็นยังไงล่ะ <laughs> มื้อนี้นี่มุกดาหารพี่น้องฝนตก หมดมือหมดเวนเลยพี่น้องเอ้ย ตกตั้งแต่ สี่ทุ่มพี่น้องตกตั้งแต่สี่ทุ่มเออเมื่อคืนนี่ อันนี้เพิ่งจะหยุดเมื่อกี้นี่พี่น้องหยุดยังไม่ถึงชั่วโมง เออก็ คือว่าเนาะคือฝนพายุ เพิ่งจะเห็นแดดรำไรพุ่นนะ แดดหาก็ออก <laughs> เบิ่งพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็บ่ายกว่าๆแต่ตอนเช้าก็เลยไม่ไม่ได้มีเวลามาถ่ายคลิปให้พี่น้องดู เออเพราะว่าฝนมันตกพี่น้อง ฝนตก ฝนดีคือว่าแหละเออพี่น้องเห็นบ่ นี่แหละสภาพอากาศพี่น้อง เออคือบางครั้งบางทีนี่ เราจะทำนาเฮาสิเฮ็ดนา หรือว่าเราจะวางแผนทางการเกษตรนี่ คือจังปีนี้พี่น้องดอกมะม่วงเห็นบ่ ดอกมะม่วงปีใดดก ผิดปกติแสดงว่าปีนั้นฝนดีเห็นบ่ เออแต่หลายพื้นที่ก็ คือว่าล่ะเนาะคือที่เขาเห็นไอ้ในเฟซในอะไรก็หลายพื้นที่ก็ ตอนนี้ก็ยังยังหว่านข้าวไม่ได้ก็มีพี่น้องยังหว่านข้าวบ่ได้ก็มีคือกัน เออก็เนื่องด้วยที่ผ่านๆมาก็คือว่านะคือ ด้วย หลักวิชาการเออแล้วก็การที่เขาเรียกว่ายังไงล่ะคือ ช่วยสังคม เออหลายพื้นที่ก็ ตอนนี้ก็น้ำท่วมพี่น้อง เออน้ำท่วมเพราะว่าหยัง เพราะว่า คือเขา เขาเรียกว่าไงคือเนื่องด้วยการเตรียมแปลงพี่น้องแล้วก็เนื่องด้วยนโยบายนโยบายของรัฐบาลที่ผ่านมาก็คือ เขาไม่ให้เผาเออเขาไม่ให้เผาพอไม่ให้เผานี่ ชาวนาเฮาก็เตรียมแปลงนี่การจะเตรียมแปลงมันก็ต้องรอพี่น้องเออมันก็ต้องรอต้องรออะไรต้องรอให้ฟางหรืออะไรก็แล้วแต่มันย่อยสลายเออเพราะว่าเฮาสิไปดันฟางออก มันก็เป็นการเพิ่มต้นทุน เออแต่คือคือว่าล่ะคือ หลักวิชาการหรือว่าพวกหรือว่าพวกนักวิชาการเขาก็พูดตามลักษณะของวิชาการเข้าไปผมก็เคยย้ำเคยบอกกันแหละว่า ไอ้ ในหน้างานความเป็นจริงเนี่ยเฮาเฮาต้อง เราต้องยึดหน้างานความเป็นจริงเป็นหลัก คือจังที่ผมบอกกันแหละวิชาการเนี่ย บอกให้หว่านช่วงกลางเดือนมิถุนาเออช่วงนี้เหมาะที่สุดแล้วเออแต่เฮาต้องเบิ่งหน้างานความเป็นจริงพร้อมเด้พี่น้อง เออคือถามว่าทำถ้าถ้าเราทำตามหลักวิชาการเนี่ยหว่านในช่วงเนี้ยเออมื้อนี้ก็วันที่เท่าไหร่พี่น้อง วันที่สิบสามเนาะเออสิบสามมิถุนายนเออคือตามหลักวิชาการแล้วเนี่ย ถ้าหว่านในช่วงกลางเดือนมิถุนายนสิบสามจนถึงต้นเดือนกรกฎาคมนี่มันสิเหมาะพี่น้องเหมาะเกี่ยวกับการเจริญเติบโตของต้นข้าวเนี่ยเออมันจะไม่สูงจนเกินไปเออเหมาะแก่การเขาเรียกว่าไอ้ให้ข้าวนี่ได้มีเวลาหาอาหารเออช่วงนี้คือเหมาะสุด แต่ถามว่าบางพื้นที่เออแล้วก็ด้วยสภาพอากาศในปีเนี้ยมันมันเขาเรียกว่ามันคาดเดาแบบฝนมันมาแต่หัวปีนะพี่น้องเออเฮาสิไปรอแต่วิชาการมันมันบ่ได้เด้พี่น้องเออมันมันบ่ได้เด้อืมเพราะฉะนั้นนี่ ถามว่าเราต้องไอ้เขาเรียกว่าเราต้องไอ้เรียนรู้วิชาการไหมก็ต้องเรียนรู้เหมือนกันพี่น้องแต่เฮาก็ต้องยืดหยุ่นประยุกต์ใช้อืมประยุกต์ใช้คือจังอันนี้เดี๋ยวให้ยกตัวอย่างให้ดูพี่น้องเออคือช่วงนี้นี่ คือก็คือว่าละคือบางคนก็ให้ผม <laughs> ก็คอมเมนต์มาบอกแต่ว่าให้ผมนี่ไอ้บอกแนวทางเออมันมันมันขัดแย้งกับวิชาการแนวนั้นจังสันจังซี่นี่ <laughs> ผมก็เลยสิมาชี้แจงอะไรพี่น้องจะมาชี้แจงอะไรเออว่าคือหลักวิชาการเนี่ย ถามว่ามันดีไหม มันก็ดีพี่น้องเออแต่มันก็เสียคือกัน ถ้าถ้าเราจะไปตามปฏิบัติตามวิชาการเป๊ะ คืออย่างวิชาการเนี่ย เขาบอกว่า ให้ใส่ปุ๋ยรองพื้นก่อน ให้หว่านปุ๋ยรองพื้นก่อนเออแต่ถ้าทำได้เนี่ยมันดีพี่น้องเออทำได้เนี่ยมันดีเออแต่ทีเนี้ยเฮาก็ต้องเราต้องมาดูต้นทุนเราด้วยเด้พี่น้องเฮาต้องมาเบิ่งต้นทุนของเฮาด้วย คือกันกับที่ผมไอ้บอกไอ้ เอฟ ซี ไปแหละว่า ปุ๋ยครั้งแรกเนี่ยอ่าไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้เออปุ๋ยน่ะครั้งแรกน่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่าข้าวมันงามอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะเออแต่ก็มี เอฟ ซี บางคนก็บอกว่าเฮ้ยเราต้องใส่สิเออใส่เพื่อเร่งการเจริญเติบโตเพื่อเร่งแตกกอเออ <laughs> แต่แต่คือภาพต้องดูที่ต้นข้าวนะพี่น้องเออถามว่าต้นข้าวเฮาสมบูรณ์น่ะเราจะไปเร่งเพื่ออะไรแม่นบ่อ่าถามว่า <coughs> เราจำเป็นต้องใส่ไหมคือถ้ามีทุนก็ใส่ได้พี่น้องมีทุนก็ใส่ได้เออแต่เฮาก็ต้องยึดโยงในความเป็นจริงด้วยว่า เราตามทำตามหลักวิชาการแล้วมันได้อะไรกลับคืนมาตอบแทนเราเอานะคืออย่างเฮาปลูกข้าวเนี่ยเออทำตามหลักวิชาการเป๊ะเออใส่ปุ๋ยครั้งแรกใส่ปุ๋ยครั้งสองเออใส่ปุ๋ยรองพื้นทำตามหลักวิชาการเป๊ะเตรียมดินเตรียมอะไรเป๊ะ เออสุดท้ายแล้วมันมันคือการมันเป็นการเพิ่มต้นทุนนะพี่น้องเออ แล้วแล้วเราได้อะไรกลับคืนมาเอาเออเฮาได้อีหยังกลับคืนมา เออคือเรา ผมสิบอกกับ เอฟ ซี เสมอเพราะว่าช่องผมนี่ <coughs> สิเฮ็ดเกี่ยวกับเกษตรเฮ็ดเกี่ยวกับเกษตรผมจะ แนะนำเสมอว่า อันไหนที่ทำไปแล้วเนี่ยมันมันไม่คุ้มค่านะพี่น้องเออเฮ็ดไปแล้วลงทุนไปแล้วเนี่ยแล้วพอสุดท้ายแล้วเนี่ย มันกลับมาคืนทุนมาให้เราเนี่ย มันมันมันไม่คุ้มอ่ะเออถามว่ามัน มันได้ข้าวเยอะจริงพี่น้องเออมันได้ข้าวหลายจริง เออถ้าทำตามหลักวิชาการมันได้ข้าวเยอะจริงแต่ทีเนี้ย ผลสุดท้ายแล้วบทสรุปอ่ะสิ้นปีมาเนี่ยเออเราเกี่ยวข้าวเออเราลงทุนเกี่ยวกับข้าวไปอ่ะ เวลาขายข้าวเนี่ย มันได้กำไรคืนมาไหมพี่น้องเออทั้งทั้งกลายเป็นว่าเราเสียเวลาไปไปโดยแบบ เปล่าประโยชน์เฉยๆน่ะเออห้าห้าเดือนหกเดือนน่ะเออเอาตีไปสักฤดูกาลหนึ่งเอาเป็นปีละไปเออสุดท้ายแล้วเนี่ย เราได้อะไรกลับคืนมา อ่าผมถึงย้ำผมถึงบอกกับ เอฟ ซี เสมอว่า อย่างน้อยเนี่ยพี่น้องทำข้าวปลูกข้าวไปแล้วอย่างน้อยมันต้องได้ทุนคืนพี่น้องเออมันต้องได้ทุนคืนเออไม่ใช่ว่า เฮ็ดไปแล้วนี่ยึดแต่หลักวิชาการแต่ว่าสุดท้ายแล้วนี่ ได้ข้าวเยอะจริงพี่น้องได้ข้าวหลายเออแต่ แลกมาด้วยต้นทุนที่สูงเหมือนกัน เออแล้วแล้วสรุปแล้วเนี่ยเฮาได้อีหยังอ่าต้องมองจุดนี้ด้วยพี่น้องเออผมผมจึงมาเน้นมาย้ำอีกคลิปหนึ่งว่า คือหลักวิชาการเนี่ย ไม่ต้องทำเป๊ะทุกอย่างก็ได้พี่น้องอันไหนลดต้นทุนได้ให้ลดพี่น้องอ่าผมจะ ไม่ไม่คือ ผมจะไม่แนะนำให้พี่น้องนี่คือแบบต้องตะบี้ตะบันทำแบบให้มันสวยให้มันดีพี่น้องเอาเป็นว่าทำแล้วให้มันคุ้มค่าแล้วกันเออคือการคือกันกับช่วงนี้หลายพื้นที่ก็ กำลังสิเตรียมโตใส่ปุ๋ยแม่นบ่ล่ะเออแต่ผมก็ทำคลิปออกมาย้ำว่าเฮ้ย ข้าวเราเนี่ยถ้ามันสมบูรณ์อยู่แล้วเนี่ย ข้าวไอ้ปุ๋ยครั้งแรกมันไม่จำเป็นพี่น้องไม่จำบ่จำเป็นต้องใส่เลย เออบ่จำเป็นต้องใส่เลย เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราใส่ไปแล้วนี่มันมันมันหัวปีอยู่พอมันหัวปีนี่ข้าวนี่ถึงเราไม่ใส่ปุ๋ยเนี่ยมันก็สามารถหากินเองได้ เออถ้ามันไม่มีหญ้านะอันนี้พูดถึงว่าข้าวที่มันสวยนะเออข้าวแปลงนาที่มันสวยแปลงนาที่น้ำมันมาเอ่อปกติน้ำมันมาแบบได้จังหวะพอดีหญ้าไม่มีเออข้าวก็สวยแบบเนี้ยปุ๋ยครั้งแรกไม่จำเป็นต้องใส่เลยพี่น้อง เออคือกันกับที่ผมถ่ายให้พี่น้องดูสำหรับแปลงนาที่ ไอ้ของผมมาแหละไอ้ที่มันมีหอยเชอรี่เออถามว่าหลักวิชาการเนี่ย เออหลังจากข้าวงอกยี่สิบห้าถึงสามสิบวันให้ขังน้ำใส่ อ่าให้ขังน้ำใส่เพื่อควบคุมวัชพืช เออแต่ถามว่า บริเวณไหนที่มันมีหอยเชอรี่อะเราจะไปขังน้ำใส่ข้าวอ่อนๆแบบเนี้ย มันมันเกิดความเสียหายเด้พี่น้องเกิดความเสียหายเด้เพราะฉะนั้นเนี่ยผมถึงบอกว่าวิชาการเนี่ยอย่าเราต้องมองความจริงพี่น้องเบิ่งความเป็นจริงดูหน้างานแต่สำหรับพื้นที่ไหนที่ คือจังแบบนี้เห็นไหม มันไม่มีหอยเชอรี่เนี่ย อ่ามันไม่มีหอยเชอรี่นะอันนี้ข้าวมันประมาณสิบเจ็ด สิบแปดวันเห็นบ่ แบบนี้น่ะขังน้ำใส่เลยขังน้ำใส่เลยเพื่ออะไรเพื่อที่จะ ควบคุมวัชพืชคลุมหน้าดินไม่ให้ไม่ให้หญ้ามันงอกเห็นบ่เออแบบนี้เนี่ยทำได้พี่น้อง อ่าเห็นบ่มันมันเขาเรียกว่า ทำนาต้องยืดหยุ่นพี่น้องยืดหยุ่นตามธรรมชาติ อ่าไม่ใช่ว่าวิชาการเขาพูดแบบนี้ทำแบบนี้ เออวิชาการเขาบอกว่าข้าวหนึ่งเมล็ดเออมันจะแตกกอเท่าคุถังสีก็สิเฮ็ดสิตามเขามัน <laughs> มันบ่แม่นพี่น้องมันบ่แม่น เออคือกันกับผมเห็น ไอ้คอมเมนต์ที่บอกว่าหว่านห่างๆเลยเดี๋ยวมันก็แตกกอเดี๋ยวมันก็แตกกอนี่ แหมผมนี่ มันมันขัดแนวใดบ่จักเพราะว่าหยังเพราะว่าเนื่องด้วยสภาพดินในปัจจุบันแล้วก็เนื่องด้วยสภาพฝนฟ้าอากาศเราเฮากำหนดบ่ได้พี่น้อง เออมันมันมันจิเฮ็ดให้ผลผลิตเฮานี่ มันจะเขาเรียกว่าไงตายดาบหน้าน่ะพี่น้องเออผมสิบอกสิย้ำเสมอว่า คือหว่านข้าวนะอันนี้พูดถึงหน้าหว่านอันนี้บ่แม่นหน้าหว่านเด้อพี่น้องเด้ออันนี้พูดถึงหน้าหยอด เอออันนี้เนี่ยตัวอย่างหน้าหยอดเออหน้าหว่านเดี๋ยวย่างให้เบิ่ง เดี๋ยวเดินให้ดูพี่น้อง <laughs> ที่เขาหว่านก่อน แปลงนี้เป็นแปลงหน้าหยอด เออหน้าหยอดนี่ก็คือว่าละคือมันก็มีช่องว่างอะเนาะ เออมันมัน มันก็มันมันดีมันอันนั้นคนละแบบพี่น้องมันดีดีกับคนทำเออคนทำกับคนชอบมันบ่คือกัน อ่าเนี่ยให้ดูแปลงนาหว่าน เห็นไหม เนี่ย เนี่ยหว่านแบบประมาณนี้เนี่ยพอดีพี่น้องพอดีเลยนี่เห็นบ่เนี่ยคือถ้าข้าว ประมาณเนี้ย ไม่มีหญ้าไม่มีวัชพืชนี่ บ่ต้องจำเป็นบ่ต้องไปใส่ปุ๋ยดอกพี่น้องเอ้ย บ่ต้องไปใส่ปุ๋ย เออเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงต้นต้นเดือนต้นปีอยู่ เออถึงไปใส่ปุ๋ยรอบแรกเอ้ยไปใส่ปุ๋ยรอบเดียวเออรอบแรกในช่วงรับรวงพุ่น เออช่วงไอ้ปลายสิงหาหรือว่าต้นกันยาพุ่นรอบเดียวจบพี่น้องเออเป็นการประหยัดต้นทุนด้วย เออเฮาบ่ต้องไปทุ่มทุนอิหยังมากมายพี่น้องเฮ็ดนาน่ะเออแต่เพียงแต่ว่าทำคือหาจังหวะหาช่วงเวลาดีๆพี่น้องเออพยายามประยุกต์ใช้พี่น้องเออประยุกต์ใช้กับนาเรากับพื้นที่เรา เออให้มัน คือคือคนที่เป็นเจ้าของนาเนี่ยคนที่เฮ็ดนาเนี่ยจะรู้ดีที่สุดพี่น้องว่า นาเราฝนมาตอนไหน เออนาเฮาฝนมาตอนไหนเฮาควรสิหว่านตอนใดตอนใดเออคือจั่งคือสังเกตธรรมชาติด้วยเออแล้วก็ไอ้ดูพยากรณ์อากาศด้วยพี่น้องเออเบิ่งควบคู่กันไปเออเพราะว่า ผมบอกเลยว่าธรรมชาติมันไม่โกหกเราหรอกพี่น้อง เออแต่การพยากรณ์เนี่ยอาจจะมีการคลาดเคลื่อนบ้าง เออแต่ธรรมชาตินี่ มันมันบ่ขี้ตั๋วเฮาเออสังเกตธรรมชาติ คือกันกับวิชาการกับประสบการณ์นี่แหละพี่น้องเออวิชาการก็ต้องทำควบคู่กับประสบการณ์เออแต่ถามว่าเราจะเอาประสบการณ์นำวิชาการไหมหรือว่าเอาวิชาการนำประสบการณ์ มันต้องควบคู่กันไปพี่น้องยืดหยุ่นเออมันไม่มีอะไรผิดร้อยเปอร์เซ็นต์มันไม่มีอะไรถูกร้อยเปอร์เซ็นต์ยืดหยุ่นพี่น้องเออพระพุทธเจ้าเพิ่นยังบอกให้เดินสายกลางเลยเออไม่สุดโต่งจนเกินไปพี่น้องยืดหยุ่น เออเขาเรียกว่าไผ่ลู่ลมเออพัดมาทางใดก็ปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์พี่น้องเออปีนี้หว่านเร็วหน่อยเออเพราะว่าน้ำมาเร็วเออปีหน้าเออมันฝนแล้งก็เราก็จะอาจอาจจะหว่านช้าหน่อยอะไรประมาณนั้นพี่น้องเออสังเกตธรรมชาติเป็นหลัก เออก็เล่าสู่กันฟังพี่น้องเล่าสู่กันฟังช่วงนี้ก็ คือว่าเนาะฝนตกนาไฮ่นาหน้ากะ เออไปจอบน้ำจอบในพี่น้องเออถ้า ข้าวใครที่มันมันมันครบเดือนแล้วก็ ขังน้ำใส่เลยพี่น้องขังน้ำใส่ให้มันควบคุมวัชพืชเออเป็นขังน้ำนี่เป็นการเร่งการเจริญเติบโตของต้นข้าวเลยพี่น้องเออพี่น้องสังเกตเลยนาไหนที่มันมีน้ำนี่ ข้าวมันสิงามพี่น้องแต่นาไหนที่มันน้ำไม่ค่อยมีนะข้าวมันจะไม่ค่อยเจริญเติบโตเด้เออพี่น้องสังเกตเบิ่งเด้เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะลดต้นทุนในการทำนาก็คือ โดยการให้มันมีน้ำในนานั่นแหละพี่น้องเออเพื่อเพราะว่าข้าวนี่มันใช้น้ำเป็นตัว ดูดซึมปุ๋ยเออหรือว่านำแร่ธาตุสารอาหารขึ้นไปในลำต้นเนี่ยมันต้องใช้น้ำพี่น้องเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเฮาสิลดต้นทุนเฮาสิเฮ็ดแนวใดบัดนี้ ถ้าเฮาสิบ่อยากใส่ปุ๋ยหลายเราก็ต้องขังน้ำนี่แหละพี่น้องขังน้ำไว้เออแล้วก็ เขาเรียกว่าไงอ่ะ ไอ้ นานี่จะต้องเสมอแค่นั้นแหละนาเสมอแล้วก็มีน้ำนี่ เฮ็ดแนวไหนข้าวก็งามพี่น้องยังไงยังไงข้าวก็สวยเออแต่ถ้านาไม่เสมอนี่ <laughs> มันก็ยากพี่น้องเพราะว่ามันมัน คือมันมันน้ำมันคือตัวแปรสำคัญในการที่ที่ควบคุมวัชพืชหรือว่าจะทำให้วัชพืชน้อยวัชพืชเยอะเนี่ยมันก็อยู่ที่น้ำอยู่ที่นาเออนาเสมอเออน้ำก็ทั่วถึงแม่นบ่นาไม่เสมอนี่น้ำมันก็ไม่ทั่วถึงเออมันก็เป็นบ่อเกิดแห่งวัชพืช เออก็ ประมาณนี้พี่น้องเล่าสู่กันฟังอาจจะไม่มีสาระอะไรมากมายเพราะว่ามื้อนี้ฝนตกพี่น้องเอ้ยเออไม่รู้จะลงคลิปอะไรให้พี่น้องดูเออก็เล่าสู่กันฟัง ประมาณนี้พี่น้องสวัสดีครับผม